ตอนนี้นะคะเราก็มาแวะอีกจุดพักหนึ่งเขาเรียกว่า Caravan Sarai จากตรงนี้เราจะมองเห็นภูเขาไฟด้วยฮัสซันเห็นไหมตรงนั้นคือคือ Caravan Sarai อ่ะมันเป็นที่จอดอูฐสมมุติว่า
ฮะ
คนสมัยก่อนอ่ะเขาค้าขายเขาขี่อูฐจากจีนไปยุโรปอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
คล้ายๆปั๊มน้ำมันเหรอ
คล้ายๆปั๊มเหรอคล้ายเขา
หืม
คล้ายๆโรงเตี๊ยม
บอกคล้ายๆโรงเตี๊ยมแล้วเขาก็จะผูกสัตว์ไว้ข้างนอกใช่ป่ะ อันนี้มันเป็นรางน้ำฝนหรือที่ผูกสัตว์เนี่ยไม่รู้แต่เขาบอกว่าจะผูกสัตว์ไว้ข้างนอกแล้วก็แบบว่าข้างในก็จะเป็นที่แบบพักยามค่ำคืนของคนที่เขาแบบว่าขนของไปขายบนเส้นทางสายไหมอะไรอย่าง
ไม่ใช่แล้ว
อืม
นี้
เส้นทางสายไหมคืออะไรคะ
อ่า ก็คือว่าเป็นเส้นทางที่ อ่าจากจีนเนี่ยจะผ่านไปทางไหนบ้างอะยุโรป คือมันจะผ่านตุรกีด้วยอะไรอย่างเงี้ยก่อนนะจะเป็นที่นอนของพวก
คือ
คนที่เขาเดินทางไม่อุดอยู่ข้างนอกแต่ตอนนี้เหมือนว่าเป็นที่ขายของที่ระลึก
อืม นี่ขายของที่ระลึกไปแล้ว
นี่ไงของเป็นอุ้ยสวยดีเนาะ
เฮ้ยมีเยอะมากเลยอะค่ะ
แต่นี้เขาน่าจะสร้างใหม่ปะมันดูมันดูคอมเพลตอะมันดูเออมันดูสมบูรณ์แบบ
มันดูไม่เก่า
อืม
เขาก็คงเป็นแค่ตัวโครงสร้างอย่างเงี้ยแหละแล้วเขาก็มาตั้งแคมป์กันอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เขาคงไม่ต้องมาปูอะไรนอนหรอกเพราะเป็นพ่อค้าล่อน
อืม นั่นสิคะ
พเนจรอ่ะ
อืม
ใช่ เราว่านะซื้อไปฝากได้อันละสิบลีลาก็คือยี่สิบบาทอันนี้เป็น
อืม
Evil Eye นะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายป้าไปเจอที่วังท็อปกะปิอันละตั้งร้อยใช่ป่ะ
นี่อยากได้สร้อย ฮะ
ใช่
อ๋ออันนี้ห้าสิบ
อืมนี่อันละสิบเอง
ใช่เอาซื้อไปแจกใครดี
อยากได้สร้อย
อยากได้สร้อยมีบางอันเป็นรูปหัวใจไม่สวยต้องเอาอันที่เป็นหินเอออันนี้สวยที่ป้าหยิบเนี่ย ใช่ป่ะ
อืมใช่
ไม่ไม่สวยนะเราไม่ชอบ
ไม่หนูว่าแบบนี้สวยกว่าอีกนะ
เนี่ยน้องพิมพ์เขาชอบแบบนี้ มันดูไอ้นี่ไปป่ะมันดูไม่
เออ
ไม่คัปปาโดเกียลูก
นี่ไหมคะไอ้ลูกกระตานี้
อ๋อมีใช่สิบก็ประมาณร้อยยี่สิบบาทเออก็ไม่ได้แพงนะชอบไหม
หรือว่าอันนี้หรือว่าอันนี้
สวยดีนะฟ้า
นี่เลือกไม่ถูกเลยอะค่ะ
เลือกเลย
ลอง
เฮ้ยหรือต้องแผงหกสิบคุณแม่ขอจะเป็นเส้นเหรอ
โนเส้นเดียวอันนี้สวยอ๋อที่เปิดขวดอันนึงอันนี้มาน่ารักมันเป็นการ์ตูน
อ่า นี่แบบนี้ก็น่ารักนะคะ
แม่ชอบอันนี้มันเป็นรูปบอลลูนอันนี้แม่ป้ามันเป็นการ์ตูน
ได้ได้
มันตรงนี้มันเท่ดีอ่ะมันเหมือนเรากำลังเดินซื้อของอยู่ใน ที่พักคาราวานสลายเนี่ยนะฮะดูดิ
ใช่ค่ะดูเก๋ดี
ซื้อดอริโตสไปกินนะคะหลังจากที่กินแต่พวกไอ้ขนมหวานๆรู้สึกอยากกินเค็มๆบ้าง
ใช่ค่ะ
ถุงละห้าสิบบาท
ถุงละประมาณห้าสิบบาท สวยเนาะ อันเท่าไหร่นะหกสิบร้อยยี่สิบเอ้ยทำไมมันถูกอ่ะ
หกสิบค่ะ
จริงแค่มูลคูณยี่สิบให้คูณสองตลอดมันต้องสองจุดสี่ป่ะ
อืม
สองจุดสามห้า
ลอง
<laughs> ก็มันคูณง่ายอุ้ยวิบวับเชียวละ สวยนะเป็นเครื่องรางด้วย
อืม
ไม่ว่าจะซื้อไปฝากแบบ
ไล่สิ่งออกไปอะค่ะ
เออไปซื้อเป็นของฝากก็ได้นะแต่เดี๋ยวดูข้างหน้ามีอีกไหม ป้า ไปซะแล้วรองเท้า
สิ่งที่กลัวมาตลอด
ที่กลัวมาตลอดอ่ะแล้วนี่มันหายไปชิ้นหนึ่งแล้วปามันไปหายที่ไหน
จริงเหรอ
ตอนนี้มันเออเนี่ยชิ้นเนี้ยหายไปแล้ว คือรองเท้าคู่เนี้ยปาไม่ได้ใส่มาตั้งแต่ สองปีกว่า แล้วมันอยู่แต่ในตู้ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยเราก็กลัวตลอดว่าเดินเดินต้องหลุดแน่หลุดละ
อาชมุนเด็ดสิครับ
เด็ดเหรอ
ให้หนูขอเด็ดได้ไหมคะ
มันเด็ดไม่ได้อะปาถ้าเด็ดมันจะต่อเนื่องอะ
ป้าเลยว่าเด็ดไปเลยไงมันได้ไม่ต่อเนื่องเอ้ย
โอ๊ย
ไปแต่ไม่ฉีกออกมาแบบนี้
อ้าวขอโทษ
มันฉีกไม่ได้มันฉีกไม่ได้นี่มันเป็นอย่างนี้
อ้าวขอโทษค่ะ
เออคือ <laughs> แล้วเดินได้ไหม
ไม่มันไม่ขยโยกขยแยกใช่ไหมคะแล้วอีกข้างหนึ่งเหรอคะ
มันจะรู้สึกว่าไม่ อีกครั้งหนึ่งหลุดปะ
ยังอยู่
ยังอยู่
ไม่เพราะข้างเนี้ยจิ๋วเขาชอบมาเหยียบต้นไงมันเลยหลุด
อ๋อ ฮะ
<laughs>
เขาเหยียบหลายทีแล้ว
แต่รองเท้าแม่ก็รู้เป็นรองเท้าใหม่นะไม่ต้องกลัวหลุด
ใช่มันไม่หลุด
ดอริโตนะคะอันเนี้ยก็เป็นนาโชชีสปกติเหมือนที่ไทยเหมือนที่อเมริกาเหมือนที่อื่นๆทั่วไป แต่อันเนี้ยมันเป็นทาโก้ บาฮาราลี่อะไรไม่รู้นะลองชิมดูนะ อืมก็อร่อยดีนะ อืมอร่อยแบบแปลกๆอ่ะป้าน่าจะชอบกินแบบเนี้ย
อร่อยอร่อยชอบปลาชอบ
อืมอืมก็อร่อยดี ตอนนี้ก็มาถึงคัปปาโดเกียแล้วนะคะเราจะมากินข้าวกลางวันกันก่อนระวังรถเดินมาเร็วนี่หน้าร้านมีกอลาเวนเดอร์กอใหญ่มากเลย ป่าเดี๋ยวไปกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมวิวเมืองนะคะอ่าอาหารนะคะมันเป็นบุฟเฟ่ก็มีข้าวมีเส้นผัดเส้นผัดอะไรไม่รู้แล้วก็เนื้อก็จะมีเป็นเนื้อเนื้อวัวด้วยเป็น beef
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเหรอเนี่ยมันเป็น
ผัดกับมะเขือ มะเขือม่วงอะไรเงี้ย
มะเขือม่วงใช่ไหม eggplant แล้วก็จะมีไก่ย่างไก่ย่าง grilled chicken แบบนี้มาเป็นก้อนเลยนะคะ
แบบนี้แบบ
และไอ้กลมๆนั่นคือไก่งวงใช่ไหม
อ้าวเหรอไม่รู้
turkey อ่ะเขาบอก นะเดี๋ยวชิมแล้วแม่ก็ไปตักผักมาเนี่ยหน้าตาเหมือนโคสลอแต่ไม่รู้ใช่เปล่าเลยไม่ตักมาแค่นิดเดียวเดี๋ยวชิมดูอ่ะใช่เปล่า
น่ากลัวมากเลยมน ชีส
ไม่ใช่มันเป็นน้ำสลัดอืมเปรี้ยวๆอ่ะชื่ออะไรไม่รู้ลืมแต่กินได้กินได้และไอ้เส้นนี่อะไรอ่ะ เป็นไงลูกบอกดิ
อร่อยค่ะ
เป็นเผ็ดปะสีมันเหมือนเผ็ด
ไม่เผ็ดนะคะ
อืม ก็เย็นๆอ่ะกินได้มันเป็นแบบนี้เหมือนทอดมันเลยอ่ะ ทอดมันไก่เขาบอกว่าเป็นตุรกีนะ
เหรอ
อืมเอ้ยกินได้กินได้
มันมีทอดมันไก่ด้วยเหรอคะ
อ้าวไม่เก็บไม่เอาไก่มา
เขาเบื่อแล้วแม่ว่าหนูกินไอ้เส้นเนี้ยกับเนื้อ
อืม
ก็จะอิ่มไปตักใหม่
ใช่ใช่ใช่หนูว่ากินกับคุกมา
เพราะว่าตอนนี้เขาชิมอยู่ว่าตักมานิดเดียวไม่อิ่มใช่ไหมไปตักใหม่ปะ เขาให้ก็คือเขาถักเป็นไอเนี้ยเขาถักแล้วเขาก็เอา
เอาลูกตามา ติด
Evil Eye ติดแล้วเขาก็ให้เป็นงาน handmade พอเขาให้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปซื้อของเขาละเพราะเรารู้สึกว่าเขาใจดีใช่ป่ะ
ฮะ
ร้านนี้เหรอให้
เป็น
<laughs> ร้านเนี้ยร้านเนี้ยแหละเนี่ย
อันนี้เหรอคะห้อยอย่างนี้เหรอคะ
ติดเสื้อติดเสื้อ
ให้ติดให้แคมุนดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ติดไม่ไม่ติด อันละสี่ดอลลาร์ก็เท่ากับ สามสิบสี่สามสิบสองร้อยยี่สิบบาทก็โอเคนะ เขาก็เทียบกับคือ เด็กน่ารักมากเลยดูดิ อ่ะ ตอนนี้เราก็ต้องมาเข้าร้านรัฐบาลมั้ง ฮะ ทำงาน อ่ะ ได้ทัวร์ถูกเราก็ต้องมาเข้าร้านรัฐบาล ก็คือที่เนี่ยเขาจะเรียกว่า สุลต่านไนท์เป็นหินหรือพลอยอะไรสักอย่างที่มันเปลี่ยนสีได้ตามอุณหภูมิอะไรเงี้ย
หึ ยังไงอะคะแบบ
อ่าก็เดี๋ยวลองไปดูเขา present
อ่ะ
turquoise เขาเนี่ยจริงๆแล้ว turquoise ก็คือ Turk quartz ก็คือเป็นควอตซ์เป็นหินควอตซ์ของเติร์ก
อือฮึ
ก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันมีที่นี่เยอะ แต่ว่าที่เราเคยไปแบบพวกแถวอาริโซนาอะไรมันมีด้วยใช่ไหมมันก็คือเขาก็มีเหมือนกันแต่ที่เนี้ยพิเศษก็คือมันจะ deep blue มันจะสีแบบฟ้า แต่ถ้าสีอ่อนลงมาแบบนี้แปลว่าเป็น ancient อายุนานแล้วมัน oxidize อะไรไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วอันเนี้ยก็คือ sutainite sutainite ก็คือหินอันนี้ที่เขาขุดพบมันเป็นใหม่นะประมาณปี สองพันสิบ เองเพิ่งขุดพบที่ตุรกีเท่านั้น แล้วเวลาเขาเจี่ยวมามันจะเปลี่ยนสีได้ตามแสงเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบเขียวแล้วก็อันเขียว แล้วก็เดี๋ยวจะเหลือง เออแดงก่อน <laughs> แดง มีเขียวเหลืองแดงน้ำตาลอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อเหมือนเข้าไปห้อย
อ่า
แอล อี ดี ดีกว่ากันเป็นสีได้
เอ้ยตลกแล้วป้านี่ป่ะเสร็จแล้วเนี่ยเขาพากันขึ้นไปดูสินค้าแล้วจ้าป่ะตามมาค่ะ เขาบอกว่าอันนี้เป็นแหวนที่เมื่อก่อนแบบฮาเร็มฮาเร็มลิงไว้
Harem ring.
ก็คือผู้หญิงของสุลต่านที่อยู่ในฮาเร็มอะที่จะใส่แหวนลักษณะนี้ อืมพวกนี้เป็น sutainite คือมันจะเปลี่ยนสีได้ตามแสงอย่างนี้ค่ะ How much for this one?
Ma'am, something like this, five zero.
อ๋อ fifty
เท่าไหร่คะ
ประมาณพันพันห้าพันห้าร้อยบาท
นี่หนูชอบอันนี
คุณลูกเขาชอบ
มันเท่าไหร่อันเนี้ย
้ ประมาณพันห้าพันนั่นแหละค่ะ
ไม่ไม่อันนี้พันห้าอันนี้ How much for the hard one?
I will make a good price for you
Very good price.
because for her.
<laughs>
Student price.
Student เขาจะราคานักเรียน อ่ะ
Right now also she's crying.
ได้มาที่ราคา ห้าสิบยู
Daddy.
เอส ดอลลาร์นะคะ
No, press it in your hand and show.
อ่ะ โชว์อ่ะโชว์ที่ต่อราคามาตอนแรกเขาบอกหกสิบ ห้าสิบห้าป้าต่อห้าสิบเขาก็ให้นะ แต่แม่ว่าจริงๆมันคงถูกกว่านี้แหละ
สวยไหมคะนี่ค่ะพอมันเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเนี่ยมันสวยมาก
อ๋อ
เนี่ยก็มีไฟที่เปลี่ยนสีให้เราลอง
ใช่ค่ะแต่ไฟปกติแล้วอ่ะมันจะเป็นสีอย่างนี้มันก็จะออกเขียวๆหรือเปล่าคะเหลืองๆ พอออกมาตรงนี้มันจะเป็นสีม่วงค่ะเนี่ย สีออกม่วงม่วงชมพูชมพู
ชมพูไม่ม่วงนะมัน
มันก็ออกม่วงเอ้ย เออ มันออกชมพูชมพูนะคะ
ไหนถึงชมพูนะ
เลยชมพูใช่ค่ะ ชมพูเมื่อกี้มัน
อยู่ในไฟฟลูออเรสเซนต์จะเหลืองๆไม่จริงปาแนะนำให้ติดไอ้นี่มากกว่า
ใช่ใช่ใช่ เนี่ย
แอล อี ดี อ่ะหกสิบเจ็ดหกสิบสี่สีอะไรเงี้ยเปลี่ยนได้
โอ้โหบ้าค่ะ ไม่แต่พอมันเป็นสีนี้มันก็ไม่ดูลิเกแล้วเห็นไหมคะ ใช่ไหมคะ
เอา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 ที่หนูชอบ
หรือเปล่าเออ
ตอนนี้อยู่เมืองอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าแถวๆเนี้ยเหมือนเขาทำเกษตรกรรมกัน ปลูกพวกข้าวบาเล่ข้าวสาลีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเมื่อกี้ที่ผ่านมาเราเห็นเขามีไร่ทานตะวันแบบเยอะแยะเลยอะดอกทานตะวัน อ่า แล้วก็แต่ว่าพวกทุ่งข้าวอะไรเงี้ย มันจะแบบเก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว หรือยังไม่ปลูกหรืออย่างไร มันจะแบบ โกนๆอยู่นะคะ ดินดินโกนๆดูแห้งแล้ง